ก็สวัสดีครับพี่น้องก็มาพบกับช่องบ่าวจิ๋วบ้านนาเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็รู้สึกว่า ช่วงนี้จะมีแต่เรื่องดีๆเนาะพี่น้องหลังจากได้ สู่ขวัญเอารถเข้าบ้านเนาะ เมื่อวานเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ มาลองมาเบิ่งกล่องผึ้งพี่น้อง ก็ ถือว่าก็ยังบ่ทันได้เปิดเบิ่งเนาะแต่เขาก็หากินก็ถือว่าสมบูรณ์เนาะพี่น้อง ขนเกสรเขาตลอดเนาะ พี่น้องที่ติดขาเขาเนาะพี่น้องนั่นคือเกสรนะพี่น้องนะ ก็ บ่ทันได้เปิดเบิ่งข้างในเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถือว่ามีแต่เรื่องดีๆก็ย้อนว่าพี่น้อง อันนี้ก็คือ ผมตั้งแบบไฟบังคับเนาะกล่องก็มีอยู่ประมาณ 5-6 อันเนาะอยู่บ้านเนาะแต่ว่าผมบ่ตั้งพี่น้อง ผมบ่ตั้งให้มันแบบว่าให้เขาเข้าไปอยู่นะพี่น้อง เพราะว่าผมต้องการให้กล่องนึงที่เขาบ่เคยเข้าอยู่เลยพี่น้องให้เขาได้เข้าไปอยู่กล่องนั้นเนาะนอกนั้นเขาก็ เหลือกล่องนี้กล่องนี้ก็ยังบ่ทันได้มีเข้ากล่องนี้ เข้าแล้ว แต่ว่าก็บ่เฮ็ดทำความสะอาดเนาะเพื่อบ่ให้เขาเข้าเนาะพี่น้อง ก็ เป็นเช้าถือว่า แฮปปี้พอสมควรเนาะพี่น้องเพราะว่า มีเพิ่มเข้ามาอีก น่าจะเพิ่มแหละพี่น้องเพราะว่า ในการสำรวจของผึ้งงานเขา มันหลายพอสมควรเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่ก็ย่างตัดหน้าตัดหลังเขาพี่น้องเพราะว่าผึ้งเขาอยู่นำเฮาตลอดเขาก็เลย บ่ได้ ตื่นตระหนกหยังเนาะ เนี่ยพี่น้อง ก็คือกล่องเนี่ยคือการสำรวจเพื่อเขาอยู่นะพี่น้อง เนี่ยแต่เกิดลักษณะนี้ เป็นการสำรวจเพื่อนำนางพญาเขามาอยู่ในกล่องนี้ ก็เดี๋ยวติดตามชมกันพี่น้องว่าก็คาดว่าบ่เกิน30นาทีฝูงใหญ่ก็จะมาเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยจังเสีย ผมว่า 90% พี่น้องที่เขาจะมาอยู่แน่ๆเลยประมาณ 90% เพราะว่าประชากรที่เขามาสำรวจกล่องนะถือว่าหลายพอสมควรเนาะ เนี่ย ลักษณะนี้พี่น้องอยู่ จังไดก็อยู่พี่น้องเพราะว่าเนี่ยอยู่ในกล่องเนี่ยก็ถือว่าจำนวนหลายแล้วพี่น้องว่า ลักษณะนี้เขาทำความสะอาดกล่องเพื่อจะให้นางพญาเขามาแล้วก็อยู่เลยพี่น้อง เนี่ย ก็ถือว่า แฮปปี้ไปอีกเรื่องเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเรื่องดีๆเนาะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเฮาก็ตั้งกล่องไว้จั่งซี้แหละ ก็เบิ่งทิวทัศน์ดีๆ อาจจะโดนแดดแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เพราะว่า ให้มันมีร่มหลายกว่าแดดญ้อนหยังพี่น้อง ถ้าเกิดอุณหภูมิภายในมันร้อนเกินไปเนาะ มันก็จะเฮ็ดให้รวงรังเขาขาด แล้วก็ตกได้พี่น้อง นั่นแหละ ถ้าเกิดอยู่ในร่มจั่งซี้เขาก็ อากาศมันดีเนาะ รังผึ้งเขาบ่ร้อนมันก็บ่ละลายบ่ตกเนาะ ส่วนขาวๆนี่เป็นแป้งโรยหมัดเนาะพี่น้อง โรยหมัดกันมด กันมดกันไรเนาะ เพราะว่าผึ้งเขาก็มีไรผึ้งคือกันเด้อพี่น้องเด้อ มีหลายเกินไปเขาก็บ่อยู่คือกันพี่น้อง ก็ต้องดูแลกันพี่น้อง เดี๋ยว ติดตามชมตอนที่เขานำฝูงใหญ่เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าผึ้งเขาเข้ากล่องหรือยังเนาะ หลังจากที่ เราเห็นเขามาสำรวจถือว่าเป็นจำนวนมากพี่น้องสำรวจเพื่ออยู่เลยแหละพี่น้องแต่นี่ผมก็บ่ได้อยู่เบิ่งเนาะช่วงที่เขาเข้า เพราะว่า ต้องไปเฮ็ด ติดธุระเนาะพี่น้องติดธุระกับรถคัน รับส่งนักเรียนนี่พี่น้องคันนี้แหละเนาะว่าไปติดไฟหมวกใหม่เนาะ เพื่อให้มันถูกต้องเนาะ ก็โอเคพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะเบิ่งพร้อมกันพี่น้อง มาลุ้นกันเบิ่งว่า เขาสิเข้ามาอยู่บ่แต่ก็เบิ่งมื้อนั้นก็คือว่า 100% นะพี่น้องเขาเข้ามาอยู่แท้เพราะเขา มาทำความสะอาดแล้วเนาะ มาจำนวนมากก็ถือว่ามาทำความสะอาดแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ถือว่าน่าจะอยู่แล้วพี่น้องเพราะว่า เขาบินออกมา หากินจำนวนมากเลยพี่น้อง โอเคพี่น้อง ก็เขาอยู่เรียบร้อยครับ ขนเกสรเขาไปเฮ็ดรังแล้วพี่น้อง ก็น่าจะฝูงใหญ่พอสมควรเนาะ กล่องนี้ก็ ตั้งรอไว้ประมาณ1เดือนเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งรอไว้ประมาณ1เดือนก็ ถือว่าประสบความสำเร็จอีก1กล่องพี่น้องฝูงก็ใหญ่พอสมควรครับแล้วก็ มีการขน เกสรดอกไม้เนาะนั่นพี่น้อง ติดขาเขาเหลืองๆนะพี่น้องแล่นวนๆอยู่นะ ก็คือ อยู่ 100% แล้วพี่น้องที่นี่ก็คอยระวังเนาะในเรื่องของมด หรือว่าศัตรูที่เกี่ยวกับผึ้งเนาะพี่น้อง ให้เขาได้อยู่อันนี้ผมก็ได้ทำการโรยแป้งไว้ตั้งแต่ก่อนผึ้งเขามาอยู่เด้อพี่น้อง แป้งนี่ก็สิกำจัดพวกมดพวกไรเนาะ นี่แหละพี่น้องขาวๆ กับแป้งห้วยมัดหมาเฮาแหละพี่น้อง สวยครับ นี่แหละพี่น้องก็ตั้งล่อไว้เนาะแล้วก็พ่นฟีโรโมนหรือว่าหัวเชื้อเนาะ ที่มีกลิ่นของผึ้งเนาะส่วนของผมนี่ผมจะเฮ็ด สิมีส่วนผสมของนางพญาไปนำพี่น้อง ก็1 เดือนครับเข้าอยู่แล้วครับ ก็จะตั้งเพิ่มอีกแหละพี่น้องเพราะว่ารู้สึกว่าจะขยันมากเลยพี่น้อง ขนเกสรเข้าเรื่อยๆครับ ก็ผึ้งเข้าใหม่มันก็จะ คึกคักวุ่นวายแหน่จักหน่อยพี่น้องเพราะว่าบางตัวเขาก็ยังบ่ทันได้สำรวจพื้นที่กล่องเนาะในการบินเข้าบินออกเขาก็จะวุ่นวายแหน่จักหน่อยพี่น้องส่วนตัวใดเขานิ่งแล้วเขาก็จะออกหากินเลยพี่น้อง เริ่มเก็บน้ำหวานเก็บเกสรมาเฮ็ดรังเนาะ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวจิ๋วบ้านนาเนาะพี่น้องได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิ เฮ็ดอิหยังเกี่ยวกับผึ้งก็ อย่าลืมกดติดตามเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ